สวัสดีเพื่อนๆครับผม จะเจอกับผมอีกหนึ่งวันครับผมวันนี้ช่วงเช้าครับผม มีออเดอร์ของลูกค้ามา หนึ่งแผงครับผม ใกล้ๆบ้านร้านก๋วยเตี๋ยว สั่งเบอร์2มาครับผม ตอนนี้กำลังจัดเตรียม ไข่เพื่อไปส่งลูกค้าครับผม ช่วงเช้าของวันนี้ครับผม แล้วก็อันนี้ น้องไก่ครับผม รอที่ จะทาน อาหาร มื้อเช้า ครับผม แต่ตอนนี้ผม จะเอาไข่ของลูกค้าที่สั่ง หนึ่งแผง ไปให้ลูกค้าก่อนครับผม ครับผม ของเมื่อวานครับผม ได้มา แผง กว่าแผงครึ่งกว่าครับผม ก็ ประมาณแผง 20 ลูก ครับผม ส่วนของเมื่อวานมีออเดอร์ช่วงเช้าวันนี้เลยครับผม กำลังจัดเตรียมให้ลูกค้าที่สั่งอยู่ ครับสำหรับเพื่อนๆที่คิดว่าเลี้ยงไก่ไข่แล้ว คิดว่า ไม่คุ้มทุน ผมว่าอันนี้ มันไม่ใช่ครับผม เพราะว่าไก่ที่เราเลี้ยงมานั้น ถ้าเกิดว่า ค่าหัวอาหาร หรือว่าอาหารที่เราให้นั้น คุ้มกับไข่ที่ได้มานั้น ผมว่า เลี้ยงเถอะครับ อย่างน้อยๆ รายได้ก็เข้ามา นิดๆหน่อยๆ ก็ยังดี แต่ว่าค่าหัวอาหารนั้นถ้าเกิดว่าเกิน 400 404 403 นั้น ผมก็ว่าแบบ มัน ไม่คุ้มเหมือนกัน ถ้าเกิดว่า แม่ไก่เราไม่ให้ไข่ตาม ที่ต้องการ แต่ของผมเนี่ยเลี้ยงมาประมาณ 6 เดือนกว่า 6 เดือนเสร็จครับผม ก็ 56 ตัว ตอนนี้ยังให้ไข่ได้ไม่เต็มที่ครับผม ตอนนี้ให้ได้ประมาณ 70%